เดี๋ยวเรียนแดนแล้วก็จบไปแล้วหน่อย
เราอยากทำของจิ๋วอ่ะ
เออ
เราจะเป็นเด็กแดน
เราเคยทำของจิ๋วอ่ะ
อ๋อเคยเหมือนกัน
สนุกมากเลย
เคยทำปลาทู
แล้ว
ปลาทู
แล้วเขาปั้นผักเนี้ยเขาทำสลัดเนี้ย
เขาปั้นปลาทูเป็นปลาปลาวาน แต่ หัวโต
ยัง ยัง ไม่ขนาดนั้น เอาผสมนิดเดียว
เขาอยากว่ายน้ำอะถ้าถ้าถ้ามีเวลา
เฮ้ย ยังเขาผสมนิดเดียว
บ่น ตั้งแต่วันจันทร์ยังไม่ได้ว่ายเลย
ผสมนิดเดียวผสมนิดเดียว
กุ้งอร่อยมาก กุ้งยัง
เล่นอะไรกัน
นี่คอแข็ง
อ๋อ
ไม่เป็นไรเหรอคอแข็ง
ไก่แช่เหล้า
อยากกินเหล้าแช่ไก่
เริ่มไปแล้ว
พี่แค่พี่แค่พูดแทนแค่นั้นเอง พี่รู้ว่าน้องแม่พี่รู้ว่า
ตลอดอ่ะ
พี่รู้ว่าอิดอยากกิน
แน่ๆโอ้ยโยนกองโตมาเลยทีเดียว
แม็ก
เอาน้ำหน่อยเอาน้ำเอาน้
รถอยู่ไหนรถเราอ่ะแม็กเราจอดข้างหน้าเหรอเพื่อน
ข่าวขามานั่งแท็กซี่
ำเดี๋ยวโทรเรียกพี่วุฒิมารับก่อน
ใครวะ
ใครใคร
ทีใครทีมัน
เพื่อนแม็กอะ
เพื่อนเราเอง
อุ้ย
อุ้ย
ฮัก
อุ้ย อุ้ย
แล้วพี่โอเล่ไปไหนอ่ะ พี่โอเล่ไปไหน
เก็บไว้ก่อน
รีบตัดอย่าเลย
แล้วรีบกินกินเถอะ เดี๋ยวจะปากอ่ะ
เก้าอี้เราร้อน
ไอ้นี่ไอ้นี่กลัวกลัวถึงตัวเหมือนกัน
น่ายังเหลืออยู่
เมาเมา
อร่อย
กุ้งเด้ง
ไปขึ้นมา
คือกุ้งมันแบบเนื้อเนื้อ เนื้อในกุ้งมันอ่อนโยนมากแล้วแบบ
โอ้
บอกแล้ว
จริงๆอร่อยมาก
น้องเพื่อนเซนซิทีฟมาก
ใครก็ได้มาอยู่กับแม็กพี่คุยไม่รู้เรื่อง
สรุปเป็นความอบอุ่นใช่ไหมแม่
พิธีที่เหมือนเป็นแบบ เป็นภรรยาทุกคนอะ อยู่กับใครก็ได้เลย
ชงได้หมด
ขอเป็นผู้ชายบ้างได้ไหม
พี่ทีบอก พี่ไม่เคยเป็นผู้หญิง ไม่ใช่
ตั้งแต่วงแบ็ควันนั้นนี่เปลี่ยนพิธีไปเลยนะ
พี่ทีกลายเป็น
สังเกตดูก่อนหน้านี้จะไม่มีอย่างนี้เลย
คนที่หาย
มันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ได้รู้ถึงความเป็นตัวตน
ไม่แต่เขาเล่นแล้วน่ารักไง
ไม่
ที่อยู่ในห้องน้ำผู้หญิงเหรอ
อ่า เราจากบ้านไปแล้วเราไปเที่ยวเขากันเนาะ
เขาอะไร
jungle เหรอ
ป่าไม่ใช่เหรอ
คือคือกัน
แต่เกลียดเจ๊หนิงมากกว่า ถือกระเป๋ามา
เจ๊หนิง
ช่วยระบายความเครียด
เจ้ไม่ทำอะไรเจ้ไม่ถ่ายระบายความ
เอาอะไรนะอีก
เดินมาโดนจับ
ได้ นิสัย
มีสองอันเลยป่ะน้ำปลากับ
ไม่รู้ หน่อยไหม แล้วตะกี้อย่าเล่นอย่างนะไอ้หนวดน่ะ
หนวด
ใสๆอ่ะเนี่ยเปิดมามันเป็นราคาป้ายอ่ะ
มันก็ลง
ไอ้ที่เศษป้ายที่อยู่บนเสื้อ ตลกไอ้นึกว่านึกว่าอะไร
นึกว่าเข็มใช่ป่ะคือตอนแรกจับไปเฮ้ยเข็มเหรอวะเฮ้ยมีเข็มด้วยเหรออะไรเงี้ย
เปิดออกมา
อ้าวไม่ใช่ถูกแกล้งก็เลยคราวนี้
ใครแกะ
ของที่คนเขาไม่เล่นกันยังต้องมาเล่นได้
เดี๋ยวเราทุบปูให้
แย่งกันนะ อีกแกะให้พี่มึงดิ
โอ้แตกเลยสิมั่ง
ใหญ่จริงๆแต่งงานกันมานานแล้วนะ
มีเพิ่งแต่ง
ทำใหม่ประมาณ
อาม่าขออ่างเปาอ่ะ
ไม่ถึงช่วงเทศกาล
ไม่มีงวดนี้ไม่มี
เฮ้ยไม่ใช่หวย
ตัวไม่ดีนะเรียนเกรดตกนะแม็ก
อืมต้องให้ซิมหอมแก้มก่อน
วาย
เดี๋ยวผักติดแก้ม
วายเอาอะวายไปเก็บจานแล้ว
เปล่ามาหาของกิน
โอ้โห อย่าเอาลงน้ำนะเปียก
ไม่เอา
เขาตักมา
นี่เอาลงน้ำนะเดี๋ยวไก่เปียก
จานจานนี้จานนี้ดีกว่า ไม่ปู ตอนเด็กๆแม่
วาย
ใครอ้วกอ่ะ เสียงเหมือนอ้วก กูรัก
ตรงนั้นมันไปไหน
คุณอันนี้แยกไม่ออกเลยด้วยไงไม่ใช่อะไร
ไอ้ตรงนี้ก็มีนะ
ที่เสียงเมื่อกี้ไม่รู้ใครทำเลย ซ้ายหรือขวาดี
อะไรลูก
ไอ้ตรงก้างปูเนี่ยไม่ใช่ก้าง ขาปูอะค่ะ
ทำไมอะคะ ขาปูมีอะไรคะ
เนี่ยมันก็มีเนื้อไอ้ตรงป้องๆเนี่ยมันมีเนื้อตลอด
ไม่เหลือสภาพหัวเลย
อย่าให้มอง
เขาเรียกหัวปลา นึกว่าเปิดกุ้ง
กินไม่เหลือหัวเลย
เอาตัวที่มัน
เหลืออยู่นี่ไง
ไม่เยอะมากนะ
แต่ใครกินเป็นก็กินเอากินเอาเลยนะ
หัวปลา
อืมหัวปลาแก้มปลาอะไรเงี้ยจิ้มจิ้มกัน
กินเป็นปะ
จับ
ชอบยิ่งของ ซี พี นี่
โอ๊ยเอาชอบเหรอ
เอ้า นี่หัวปลาด้วยเด็กรถอยู่ไหมเหรอ
อะไร โอ้ยเนื้อสัตว์
อุ้ย
แต่ผักที่ผัดนี่มันเยอะไหม
เย็นนี้นะเดี๋ยวเนื้อแตกนะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้เราแตกแล้วนะตรงตรงตูดตรงอะไรหัวเข่าเนี่ยมันเริ่มมีลายงาแล้ว รู้เลย
นี่ตักข้าวมาด้วยเหรอ
เมื่อก่อน
ตักมาทำไม
ช่วงที่อ้วนเร็วเร็วเลย แล้วมีช่วงหนึ่งที่ก็แตกทีมกันเขาผอมเร็ว
ร่างกายยังปรับไม่ทัน
หนังนี่แบบเป็นลายงาเลย
เวลาเวลาผอมเร็วเหรอ
เวลาน้ำหนักเปลี่ยนเร็วเหมือนหนังมันขยาย
มาแล้วมาแล้ว มีข้าวด้วย ข้าวเราน้องมันแกจะไก่เรา
นี่มันปลาโลมาเนี่ย
หัวใหญ่
ต้องกินไงอ่ะ ไม่ออก
จริงๆแล้วเป็นการตั้งชื่อหลอกหัวปลาโลมา ตั้งว่าแซลมอน
นิดนึง
อะไรมันยังไม่ได้ด่าอะไรสักคำเลย จะกวนมานิดนึง คืออะไร
ครับ
ไปตักมาอีกนิดนึง
คือเดี๋ยวนี้หลอนไปเลย
หลอน
ว้าย เล่วันนี้เก็บส้มโอไว้ป่ะ
เก็บ
ยังไงก็ได้ขอให้เก็บให้ให้เอากล้วยไว้พรุ่งนี้อ่ะ
พี่ชาลีเขาไม่
ไหนบอกนิดนึง
นิดนึงเอง
อ๋อไม่นิดนึงแล้วอ๋อ
นิดนึงเองนี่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 นะ นะนี่
ต้องหา
สองบาท
อ๋อราคาเพิ่มนะ มีค่าเพิ่มสองบาท
เศษ
ออฟนะออฟนะ
เราว่าที่วัฒนาให้กิน
พอ
โอ้ยเด็ดเพราะว่ามันบอกบอกว่าต่อสุขภาพเด็ก
ตลอด
เด็กของวัฒนาไม่เคยกินพริกเกลือจิ้มกับผลไม้ เราก็เพิ่งรู้
เราก็ไม่กินเราเป็นคนที่ไม่กินไม่ชอบกินพริกเกลือ
ที่พ่อแม่เอามาเป่าให้เขาออกใช่ไหมเขากินพริกเกลือให้มาใช่ไหม
ขอน้ำปลาได้ไหมคะ
ได้ลูก เดี๋ยวเปรี้ยงไปนะ
อืม
ปากรอแล้ว
ขอเก็บภาษีแป๊บนึง
สีจะช่วย
ภาษีสังคม
นะครับ
ยังไหมยัง
มันนิ่มทั้งหัวเลย
เอามาเดี๋ยวกินแทน
อันนี้อะไรนะ
ไม่รู้
ไหวไหมเนี่ย
มาก กุ้ง
อ๋อสลัดกุ้งนะ สลัดกุ้งอร่อยชอบ
ถามว่าไม่เอา
ถามเพื่อน ถามเพื่อ
ถามซื้อ เดี๋ยวเท้า เลิก
ทำไมเรายัง
ได้หนักพรุ่งนี้แล้วอ่ะ โอเค
เหลือแค่วันเดียวแล้วอ่ะ
แม่
ไม่เหลือ
ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วอ่ะวันนี้
แล้วเหรอ
วันพรุ่งนี้
สิ้นสุดกันที
อืม
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
แต่ถ้าเกิดได้เพลงลูกทุ่ง
มีหน้าได้ลูก
สิ้นสุดกันที
เออ
นี่เขาบอกเอามาทองกันมาเหรอ
ยังเขาแค่เขาเฉยๆแค่เปรียบเทียบเฉย
ยังไม่แน่เลย
พ่อ
คนที่คุณควรจะพามาให้สุดนะคะ คือหม่ำจกมกทุกที่ถึงร้อยถึงล้าน ขอมาทั้งคณะเลยนะคะ
เออนิวครับผม
ปูได้ปะปูแบบต้องมี
จังหวะ
ลากมา
แม่ทำเสียงน่ารักจัง
ครับเพราะเห็นมือกำลังเปื้อนเปื้อนอยู่ ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรรุนแรงเดี๋ยวมือไปนะ เรา
ถ้าพอพรมานี่อย่าลืมโชว์นะ
เราอ่านเกมแล้วเรารู้สึกว่าเออเราต้องคิดให้ดีก่อน
โชว์เคปบะ
เราดูเขาเป็นร้อยรอบ